Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ กลับมาพบกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ อี พี นี้เราก็หยิบเรื่องราวในหนังสือมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็หยิบหนังสือเล่มที่มีชื่อว่า Daily The Daily Stoic นะครับ Stoic รายวัน หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยคุณไรอัน ฮอลิเดย์และคุณสตีเฟน แฮนเซลแมนครับ สโตอิกรายวันนี้นะครับ ก็เป็นหลักคิดสำหรับ มนุษย์ผู้ใช้ชีวิตแต่ไม่เคยเข้าใจชีวิต อันนี้คือเขียนไว้ด้านหน้าหนังสือนะครับ ทีนี้คำโปรยด้านหลังครับ บอกไว้ว่า สโตอิกรายวัน คือหลักคิดและปรัชญานำทาง มันมอบสติปัญญาความกล้าจุดมุ่งหมาย และแรงขับเคลื่อนที่จำเป็นให้กับชีวิต ทั้งยังเป็นหนทางรับมือกับอุปสรรคทุกอย่างในโลก ท่ามกลางความบิดเบี้ยวสับสนวุ่นวาย เราจึงยังตั้งมั่นอยู่แบบไม่ไหวเอน ก็คือเป็นหนังสือที่เรียกว่า ให้ข้อคิดนะครับจากปรัชญากรีกโบราณนะครับ ข้อคิดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานี่แหละนะครับ ให้เรามีสติปัญญา มีความกล้าหาญ มีจุดมุ่งหมายแล้วก็ขับเคลื่อนตัวเอง และรับมืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ให้ข้อข้อคิดกับเราได้ทุกวันเลยนะครับ โดยเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้นะครับ ผู้เขียนได้บอกไว้ว่า เขาอยากกอบกู้ลัทธิสโตอิกให้กลับมาอยู่ในสถานะเดิมนะครับ เพราะว่าคนเรานะครับ หรือใครที่ศึกษาปรัชญาสโตอิกนะครับ คนทั่วไปจะเข้าเข้าใจว่ามันหมายถึงความไม่รู้สึกไม่ยินดียินร้ายนะครับทั้งที่สโตอิกคือวิถีชีวิตที่เปี่ยมสีสัน เน้นการลงมือทำและเปลี่ยนกระบวนทัศน์ได้นะครับเออก็พอมาอ่านบทนำของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ทำให้รู้มากขึ้นว่าเออในมุมมองของปรัชญาสโตอิกนั้นนะครับ มันไม่ได้มีแค่รู้สึกว่า ไม่ได้มีแค่ว่า เราไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วก็ลงมือทำ อย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็มี หลายๆมุมมองนะครับอย่างเช่นการเน้นการลงมือทำ นะครับเป็นชีวิตที่ เรียกว่ามีสีสันมากกว่านะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับหรือมุมมองที่มันมีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ คือเป้าหมายของผู้เขียนก็อยากจะให้ มันเป็นเครื่องมือนะครับในการควบคุมตนเอง เป็นการสร้างความอดทนนะครับ และเก็บเกี่ยวความรู้เพราะว่าปรัชญาเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่มีต่อชีวิตครับ ในความรู้สึกของเรานะครับ ที่มีต่อหนังสือเล่มนี้เราว่าเป็นหนังสือที่ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ข้อแรกเลยนะครับเราได้ข้อคิดรายวันเลยนะครับ เเพราะว่าในหนังสือนะครับก็จะจัดเรียงเลยว่าวันที่ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน มกราเลยนะครับต้นปีเลยเดือนมกราไล่ไปจนถึง เดือนธันวาคมนะครับ ก็มีข้อคิด หนึ่งข้อคิดให้เราได้อ่านนะครับ ในหนังสือก็จะเป็นหนึ่งหน้านะครับ หนึ่งวันสมมุติว่าวันนี้วันที่ เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ ก็ จะมีข้อคิดของวันที่เจ็ดนะครับของนักปรัชญาที่สโตอิกนะครับ แล้วก็จะมี บรรยายต่อลงมาอีกนะครับภายในหนึ่งหน้านั้นนะครับ ก็ ทำให้เราได้ มีข้อคิดในแต่ละวันนะครับอ่านเพียงหน้าเดียว อาจจะเป็นตอนเช้านะครับ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ เราก็มาอ่านตอนเช้าหนึ่งหน้า อะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ข้อคิด ในวันนั้นติดตัวไปหนึ่งข้อคิดแล้วนะครับ อืม ก็รู้สึกว่าพอเราทำแบบนี้นะครับวางไว้ ในที่ที่มองเห็นได้แล้วก็ หยิบหนังสือ Stoic The Daily Stoic นี้มาอ่านนะครับ ก็เหมือนได้ตั้งสติก่อนที่จะทำอะไร ในวันนั้นนะครับอืม เหมือนได้ตั้งสติได้ข้อคิดมาเออ มันก็ใช่อย่างที่เขาว่านะ เอออะไรประมาณนี้หรือว่า อาจจะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ เออเราอ่านแล้วเราจับใจความเราได้ความสำคัญ คำสำคัญหรือประโยคสำคัญ ในวันนั้น มันก็อาจจะเป็นแนวทางที่จะ ให้เราได้นำไปใช้ในชีวิตได้นะครับ ลองมาฟังสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ เราก็เปิดหนังสือไปที่วันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็จะมีหัวข้อแล้วก็ คำพูดที่เป็นปรัชญาของนักปรัชญากรีกโบราณนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวอย่างหรือว่าคำอธิบายลงมาอีกนะครับ มาฟังกันเลยครับ วันที่ เจ็ด สิงหานะครับ ทำได้จริงและมีหลักการนะครับ เป็นปรัชญาที่เขียนขึ้นจาก มาคัส ออเรลิอัสนะครับ ไม่ว่าผู้คน ผู้หนึ่งอยู่ที่ไหน ก็อาจใช้ชีวิตให้ดีได้ทั้งนั้น ชีวิตยังต้องเชื่อฟังคำสั่งสารด้วย ซึ่งเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นได้ดีเช่นกันนะครับ ในหน้านี้นะครับเขาก็บรรยายต่อไปเกี่ยวกับ อับราฮัมลินคอล์นนะครับที่ เขาเป็นผู้ที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนรอบคอบ เป็นคนใจกว้างและมี เป้าหมายชัดเจนนะครับ คนสหรัฐอเมริกาตอนนั้นก็ รู้สึกเทิดทูนนะครับว่า ลินคอล์นนั้นนะครับทำให้เราแสร้งทำเหมือนเขาไม่ใช่นักการเมืองนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้ามองข้ามเรื่องการเมืองไปนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจที่แท้จริงเกี่ยวกับ อับราฮัมลินคอล์นนะครับ ก็คือเขาเป็นตัวเองเสมอ แม้ขณะทำหน้าที่การเมือง ก็คือเขาทำตามหลักการ และลงมือปฏิบัติแบบไม่ขัดแย้งกันนะครับ ก็คือเขาเป็นคนยังไง เขาก็ทำตามหลักการของตัวเองอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าในเรื่องการเมืองเราก็จะรู้ดีนะครับว่า มันเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในดงงูเห่านะครับเขาเขียนไว้แบบนั้น ในวอชิงตันดีซีนี่นะครับ เหมือนการใช้ชีวิตอยู่ในดงงูเห่านะครับ แต่ว่า เราก็ สามารถใช้ชีวิตตามหลักการและ ลงมือปฏิบัติโดยไม่ได้ขัดแย้งกันได้นะครับ คือเรายึดหลักการนะครับที่ทำได้จริง นะครับ ยึดหลักการของตัวเองและลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาสาหัสใน สิ่งแวดล้อมที่มันไม่ได้ ตรงกับหลักการของเรานะครับ ก็เพราะว่า ถ้ามองดีๆนะครับ อับราฮัมลินคอล์นก็อยากจะช่วยเหลือ อยากจะที่จะ พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับในวันที่เจ็ดสิงหานะครับ ก็มันก็เห็นได้เห็นมุมมองนะครับในหนังสือว่า เออ มันก็มีมุมมองแบบนี้แล้วพอเรากลับมาทบทวนในชีวิตตัวเอง เราได้ใช้ชีวิตตามหลักการของตัวเองหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนว่าได้ให้ข้อคิด ได้ให้แนวทางในการ ที่เราจะไปใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ดีเลยนะครับ อ่านเพียงแค่วันละหน้านะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าก็หนึ่งหน้าเท่านั้นนะครับ ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวในหนังสือที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ ก็อ่านแล้วเราก็ได้ข้อคิด บางวันก็อาจจะตรงกับชีวิตของเรา บางวันก็อาจจะไม่ตรง แต่ว่ามันได้ข้อคิดให้เราแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ